นะ จับปูมาคว้าปูทะเลสนุกจริงเออเฉลยนอนเปลจะโอ ไหล เอาใหม่ bye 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 ก็ได้ bye bye เออ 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 bye จับแล้วก็ เป็นจับกัน เป็น เก่ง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 คนไหนเก่งคนไหนเก่งวะมารักจัง ได้เลยค่ะ bye bye เอ่ย bye bye เอ่ย bye bye เอ่ยกี่คิดกี่คิดอาม่าพัดให้อาม่าพัดให้นี่อาม่าพัดให้นี่นี่พัดพัดพัดกี่คิดพัดพัดพัดอาพัดพัดพัดอาพัดพัดของเล่นใหม่อะลูกเขาพัดพัด จุ๊กตุงตุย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  อาม่าพัดให้ ไข่ไข่ไข่ หามาหามาไข่ไข่ไข่ ตั้งไข่แล้วโอ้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  นี่ลูกไข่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  อ่ะตั้งไข่ล้มตั้งไข่ล้มมาหาม่ามาไข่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 กัน นี่ของหมาม่าค่ะหมาม่ามาแล้ว เอ๊ะ เอ๊ะ ไข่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 นั่นน่ะไข่ไข่ไปแล้วไข่แล้วเนี่ยไข่ไข่ไข่คิดไข่ไข่หาม่ามา
แล้วไข่ไข่หามาหน่อย
ไข่ไข่ไหนไข่ไข่คนเก่งแล้วลูก อีอีนะไม่เอานะอีอีนะ ไข่ล่ม ต้มไข่กิน เอาให้มาเอาให้มาหน่อยเอาขอหน่อยขอหน่อยลูก ขอหน่อยไข่ไข่ไข่อะไข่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 โอ้โหเก่งจังเลยเก่งจัง
ก็เลยมาประมาณ 20 นาทีแล้ว
คิด
แต่รอให้สถานการณ์ค่อนข้าง
ไข่ให้มัน
เคลียร์อย่างชัดเจนซะก่อนถึงจะมีผู้บัญชาการเหตุการณ์นั้นมาแถลงข่าวโดยมีข้อมูลนะครับว่ามีผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา สาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมาที่จะมาร่วมกันแถลงข่าวในวันนี้ส่วนผู้บัญชาการคนอื่นๆ
ยิ้มหวานกันยิ้มหวานกัน
รอ
bye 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 bye
ที่จะเดินทางมาตรวจเยี่ยม
bye bye bye
ผู้บาดเจ็บที่โรงพยาบาล
bye bye อาม่ากันอาม่า
ก่อนหน้านี้ทางตำรวจเนี่ยก็มีการกันพื้นที่
อาม่า อู้เดี๋ยวฝนตกแล้วโอ้โห
ตอนนี้ มี การนำตำรวจ
ทุจ้าทุจ้าลูก
ทหาร มาต่อแถวบริเวณณจุดนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
ทุจ้าไหมทุจ้าไหม เอ๊ะ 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 อืม เออเออเออ ตาเอ๊ะ ตาเอ๊ะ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  อืมตาเอ๊ะ อะเชอะเชอะเชอะ อะ
มีความเคลื่อนไหวอยู่หลายจุดนะคะ นอกเหนือจากบริเวณด้านหน้าห้าง
เอ๊ะมาหามาหามา เอ๊ะใครวะ
ตรงนั้นแล้วก็มีที่โรงพยาบาลมหาราช
เอ๊ะ จับปูดำจับปูดำมาขยำปูนะ จับปูมาคว้าปูทะเล สนุกจริงเอ่ยเฉลยนอนเปล ชะโอละเหนอนเปลหลับไป ชะโอละเหนอนเปลหลับไป bye bye เอ่ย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 ก่อน bye bye เอ่ย เป็นจ๋าไม่เป็นจ๋าเป็นจ๋าให้มาดูสิเป็นจ๋าให้มาดูโดนดูหล่นเดี๋ยวหล่น เดี๋ยวหล่นลงไปอ่ะ เห็นไหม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 
สินค้าจุดเกิดเหตุนะคะ มีความเคลื่อนไหว มีรถขับเข้ามานี่
ไข่ไข่ไข่ไหมไข่ไข่ไข่อะไข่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 ไหมลูก ไข่กิ๊กกิ๊กไข่ ไข่ไข่ เออเสียงดังเหรอเสียงดังเหรอลูก ไข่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 หามาเหรอลูกไข่ไข่ไข่เก่งจังเลย ลืออีกแล้วเหรอ ยิ้ม อารมณ์ดี เอ๊ะจำโกได้นะ คิดครับ เอ๊ะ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  กินไข่กินไข่วันนี้กินไข่ อาม่าหม่ำหม่ำให้ม่าดูหน่อยสิ ตบมือหน่อยตบมือหน่อยเก่งเก่งเก่ง เก่งจังอะลูก กินขนมปังด้วยกินขนมปังด้วยอร่อยอร่อย อาม่ากินหน่อย
ทานแล้วขนมปังปิ้งปะ
เนื้อ
กินขนมปังปิ้ง
เอ๊ะเอ๊ะ
ชอบกินกรอบๆใช่ไหมเราอะ
กิน
เด็กเก็บกบเกิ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 บจักรจีจักรจีจักรจีจักร
ปิ้งหน่อยไหม
เอ๊ะ
จี
มีช่วงนึงเบื่อขนมปังไปแบบไม่กินมาเป็น
เออ
ไม่หรอ
เดือนแล้วมั้งเนี่ย
เออ นี่นิ่มๆเหมือนอร่อยอร่อย
เบื่อขนมปัง
อาม่ากินคำมากินคำหนึ่ง ขอหน่อยได้ไหมขอหน่อยได้ไหม คิดคิด คิดคิดครับ
มัมมัม
เอ๊ะจำได้แล้วจำได้จำได้เอ๊ะ
มัมมัม
ปีเลย
เอ๊ะ
มัมมัมมัม
อำให้มาดูอำให้มาดู
จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ มัมมัมมัม มัมมัมมัม
เมื่อเช้าตื่นมาเล่น6 โมง
เหรอ
Temporary Suppress
ตื่นเช้าจริงๆเลยเรา
ต้องลงมาอยู่ในคอกแล้วไปนอนแล้วเล่นเขา
เหรอ อร่อยไหมเนี่ย ยิ้มหวานอ่ะยิ้มหวานอ่ะ
ตื่นเช้าจริงๆ
ให้โกกินหน่อยให้โกกินคำหนึ่งโกกินคำหนึ่ง
อ่า อ่า อะไรแบบอ่า
<laughs> ยิ้มใหญ่เลยเว้ย
อือ
อืม
อือเหรอ
เมื่อวานอึคองมันเลอะ
อยากออกเฉยๆเห็นคนเยอะ
อ๋อเห็นคนเยอะอยากออกมานั่งเล่น ทำอะไร
ไม่มา ยังดีจังเลยเนาะ
คิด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 
ทำอะไร
คิดคิดครับ วันนี้เดินเดินอีกนะลูกเดี๋ยวเดินให้อาม่าดูนะ เดินตั้งหลายก้าวเอ๊ะ
อ้าปากเฉยๆไม่มีเสียง
อันนี้เดี๋ยวนี้เขาแบบมีหน้าทะเลนทำหน้าทะเลน
เก่งจังเลยเก่งจังเลย
เก่งจัง กดไม่ทันนะกดได้นิดเดียวเอาใหม่เดินมาหาม่าหาม่า
เก่งจังเลย
หาม่ามาหาม่ามา
หามาได้ไหม
ไข่ไข่ไข่
อ่า
ไข่ไข่ไข่
ใครใครใคร
ไข่ไข่ไข่
ไกลยังไกลยังไกลยัง
ไข่หาม่ามาไข่ไข่ไข่เก่ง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 
หาตัวมาหาตัวมาหาตัวมาหาตัว
อ่ะหาโกหาโก หาโกหน่อย
มาหาตัวเร็วมาหาตัวเร็ว
หาโกหน่อย อ่ะหนึ่งสองสาม
พร้อมยังพร้อมยังพร้อมยัง
ไข่ไข่ไข่
ใคร
ไข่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 
ใคร ใคร ใครใคร ใครใครเก่งจังเล
เก่งเก่งเก่งอันนี้เก่งมากเลยลูก
ย เก่งจังเลย
ไข่ใหม่ไข่ใหม่
อิช อิช อ่ะใบใหม่
หาม่ามาหาม่ามา
ไปแล้ว เบื่อแล้วครับ
ไปแล้วไปแล้ว
ไปเล่นเครื่องฟอกอีกแล้วเราเนี่ย เราเนี่ย
อร่อยนะ
บูมชิ้นเลยล่ะ เก่งลูกเก่ง
เคี้ยวก่อนเคี้ยวลูก นิ่มมึงสงสัย
ใช่
หมดแล้วเนี่ยเคี้ยวหมดแล้ว กินแข่งกับมาม่าแล้วลูก
เอาอีกชิ้นไหมมาม่าไปเอาให้ฉัน
กินข้าวเดี๋ยวกินข้าวเดี๋ยว
ว่ะ
ค่ะรอแกะเม็ดเขาค่ะ
ระวังระวัง ระวัง
ถ่ายให้ก๊อฟดูหน่อย
ระวังระวัง
คิดคิดครับ
อย่าชวนคุยให้มันกิน
ไปไหนลูกคริสครับคริส ไปไหนคริสครับคริส
เพิ่มอีกไหมลูก
เดินเก่งนะ ขึ้นมาเองนะขึ้นมาเองขึ้นมาเองขึ้นมาเอง
อย่าง
ยัง
ขึ้นมาเอง
เดี๋ยวต้องดูให้กลืนก่อนให้อีกคำหนึ่ง
ต้องไม่มีเม็ดเนาะ อามามัม
กินก่อน
ชอบกิน
กลืนก่อนลูกปากอ่ะ
ชอบกินผลไม้
กลืนก่อนกินจ้ะ
กินก่อนกินก่อน
อ่า
เต็มปากเลย นะ เต็มปากเลย
กินวันละสาม
แล้วก็
กินวันละ
โอ้
อาย
สามลูก
ย
มองเดี๋ยวมองกงแล้วก็อามอมยิ้มแบบเป็นอาย
มามัม
อยู่บ้านเรากินวันละสามลูกเลยอะส้ม
จริงเหรอ
นะ
เช้ากลางวันเย็น
เออ
เออ
มัมมัมมัม
กินส้มไม่ทัน
รอบนี้หัวทุยจัง <laughs> คิดคิดคริสครับ
ระวังมันโต๊ะนะมันคมๆนะ
ไม่คมติดนั่นไปเลย
อีติ๊กนั่นนะ
ติดนั่นไปเลย
ติดยางไว้ใช่ไหม
อีรู้ของอี
ไปไหนลูก
โอ้พอดีเลยหัวกับโต๊ะ <laughs> เกือบชนแล้วพอดีกันเลย
สูงกว่านี้อีกหน่อยก็ชนละ
ชนแล้ว
อ่ะทำไมขาแล้ว เดินแล้วเหรอ
เออ
เดินสิลูกเดิน
พอจะถ่ายแล้วก็เป็นคานตอนไม่ขายก็เดินใหญ่เลย
จำป้าได้แม่นเลยเนี่ยฮะใช่ไหม จำป้าป้าได้แม่นเลยใช่ไหม
มันกงได้ไหมมันกงได้ไหม มันกงได้ไหม
ใช่ไหม จำป้าป้าได้แม่นเลยใช่ไหม
มันกงได้ไหม
ไม่เอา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 
เอ๊ะ เอ๊ะ เอามา
โอ้โห
จำป้ากับม้าแม่นเลย
เดินไกลนะ
มาม่ามีส้มแล้วเนี่ย
จำป้าม้าแม่นเลย
รักเลยนะ
มันจะกินส้ม
อ่ะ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 
มันจะกินส้ม
ง่ำง่ำ
นี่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 
นอนนอนเต็มตามเนี่ยเลยนะ
อะไรวะเนี่ย
กินยาส้ม
คึกคักเดินเดิน
เดินใหญ่เลย
เดิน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 
เดินไปยิ้มไปด้วยนะ เดินไปยิ้มไปด้วยนะ
ไม่ต้องเขินไม่ต้องเขินไม่ต้องเขิน
ภูมิใจ ภูมิใจยิ้มเดินได้
ไม่ต้องเขิน
อ่า
ยิ้มยิ้ม
เกลางคืนจะนอนไว จักรจี
หัวเราะใหญ่จักรจี
จักรจีใหญ่
หามาหามา เดี๋ยวกลัวตกกลัวตก
ถ้าวันไหนอยากให้นอนเร็วต้องไม่ให้เขานอนกลางวันหลัง 5 โมงเย็นนะ
อ๋อ ครับ
ถ้าอยากให้นอนเร็วต้องไปว่ายน้
ไม่นะไม่
ว่ายน้ำสลบ
ำมันเหนื่อยเหนื่อยง่วงสลบเลย
มันมีแขก
ดีใจ ดีใจดีใจ เก่งแล้วตอนเนี้ยดูเด็กเก่งแล้ว
ปีนเก่งด้วย
อืมไม่มันไม่ตีกลองเลย
Indian boy.
อ่ะมามามา
รอบที่ 100
Seven little nine little eight little Indian, seven little six little five little Indian, four little three little two little Indian, one little Indian boy.
มามา
อะเด
เอ้ยอัดด้วยค่ะ
อะเด อัดอยู่
เออ
แลบลิ้นใส่ใครอ่ะแลบลิ้นใส่ใครอ่ะเราอ่ะแลบลิ้นใส่ใครอ่ะ
เขาจะดูตัวเองเขาดูตัวเอง เอ๊ะ
แน่
เอ๊ะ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 ทำอะไรลูก ลึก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 
เลียนแบบเลียนแบบเลียนแบบ
We gliding along with the song of the wind, we very loud. Nice and cozy and comfy, cozy
เลียนแบบเลียนแบบ
up together like two birds of a feather would be.
งำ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 
แลบลิ้นทำไมครับ วันเนี้ย
แลบลิ้นเก่งจังเลยเราอะไม่เมื่อยเหรอ ไม่เมื่อยเหรอ
เอ๊ะใครวะ
พอแล้ว
มองตัวเอง
พอแล้ว เดี๋ยวตายตาเสียเลย
มองตัวเอง
สวัสดีครับหน่อยสวัสดีค่ะพูดยังไง
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีค่ะ
เก่งเก่งเก่ง
จังเลย
สวัสดีครับเก่ง
สวัสดีครับเก่ง เก่ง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 หดเป็นก้อนอะไรเลยลูก เป็นก้อนคิดลูก
มันเขี้ยวจังอะพอกันนะกี่นาทีแล้วเนี่ยเอาวาวาวก่อนเอาวาวาว
เอ้ยยืด
เอาวาวาวก่อน
ลงแล้วละสิโอ๊ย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 ยืดยืดตัวยืดตัวคิดคิดหายไปไหนจะเอ ใส่
เอาเองเลย
เองแล้วเหรอ
เอ๊ะ
จะเอ
เอ๊ะเอ๊ะเออ
จะเอ
เออเอ๊ะ
เรียกจะเอเป็นเองแล้ว
เอ๊ะ
เอ๊ะคิดคิดจะเอ
เอ๊ะ เอ๊ะเออเอ๊ะ
อุ้ย
อุ้ยหัวเหน่งเหน่งอะ
ชนหัวเลย
เออ
จะเอ
เอ๊ะ
น้ำลายไหลใหญ่เลยลูก
เอาเล่นต่อเล่นต่อเออคิดคิดอยู่ไหนวะเออคิดคิดอยู่ไหน
เอ
เอ๊ะอยู่นี่เหรอลูกเอออยู่ไหนวะตาเอ๊ะเออคิดคิดตาเอ๊ะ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 หัวลอยเออ
จ้าจ้า
เอ๊ะเออตุยเอ้ยเอ้ย เออเออ เอ้ย
สนุกสนุกสนุกใหญ่เลยอ่ะ เหนื่อยแล้วเหรอเบื่อแล้ว
เออ เอออะไรก็ว่า
น้าเอ๋น้าเอ๋น้าเอ๋
เออ
จ้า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 
ปุย เออ
จ้าจ้าจ้าเอ
เอ๊ะ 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 เอออุ้ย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  มันเขี้ยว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 ซื้อกองมาตีดีไหมเนี่ย อ่านให้มาฟังมาหรอก <laughs> กินเก่งแล้วหาม่ามาไข่ไข่ไข่มาหาม่ามาไข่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 มาหาม่า เอ๊ะเอ๊ะ ไข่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 ต้มไข่เริ่มเก่งจังเลยลูก มัมมัมก่อนมัมมัมก่อนลูก กดให้มาดูซิ กดให้มาดูซิลูก เออเสียงอะไรวะ เออเสียงอะไรวะ ใครทำอะไรวะเอ๊ะเสียงอะไรนะ เสียงอะไรลูก อุ้ย เฮ้ย เอ๊ะเสียงอะไรวะ เฮ้ย เอ๊ะ มุ <laughs> น้ำลายยืดเลย คิดคิดสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับเก่งเก่งเก่งสวัสดีครับ อ่ะ bye bye ให้มาดูซิ bye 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 เอ่ยสิ bye bye กันสิ bye bye
Mother's phone number is 55. Hello? This is police office. Do you need any help? This is police office. Do you need any father?
<laughs> สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับเก่ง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  เอ้ยเก่งเก่งมากเลยลูก ยิ้มหวานยิ้มหวานจิ ยิ้มหวานหน่อยจิยิ้มหวานให้มาดูหน่อย หืมเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ โอ้ เหมือนขับรถเลยนะลูก
I've been driving in my car.
เออ
Turn left.
I've been driving in my car.
เต้น เต้นเต้นเต้น
It's not quite the Jaguar.
เต้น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 
I've been driving in my car.
อารมณ์ดีมากวันนี้
I bought it
เอ๊ะแลบลิ้นทำไมอะลูก
from a bloke from Brazil.
คิด คิดครับ คริสครับ
In a factory by the time.
ยิ้มหวานกันยิ้มหวาน
It says Morris on the door, the GPO owned it before. I drive it for my job.
เนี่ย ไหนน้องนอนทำไงลูกทำไงอ่ะ
เซ็กซี่ เซ็กซี่ เซ็กซี่เซ็กซี่ ไหน กาตรงไหนหรือมังกา
ไหนมั่งกาไม่ใช่ต้องบอกยุงกัดมั่งกาไม่รู้จัก มั่งกาไม่รู้จัก
เอ๊ะยุงกัดตรงไหนนะ
ไหนยุงกัดตรงไหนยุงกัด
ยุงกัดยุงกัด
ยุงกัดตรงไหน
ยุงกัดตรงไหน
ไอ้ยุงกัดตรงไหนยุงอ่ะยุงอ่ะ ยุงกัด
เอายาหม่องมาทา เอายาหม่องมาทาหน่อยสิ
ไหนแบบน้องนอนทำ
น้องนอนทำไงน้องนอนทำไง
ไอ้เรื่องอาบแท้บอกไม่เชื่อ
ไอ้ทองมันเอาอะไรก็เอา